อันเดียวพออย่างอื่น
โอเคครับ พอคุณลุงบอกว่า อ๋อ ไอเด็กนี่มันได้ยินนะครับ ก็ได้ยินเรื่องมีคนมาทวงหนี้คุณลุงนะครับ อ่า the kid must have must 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 have heard นะฮะ อ่า คราวนี้เกณฑ์ก็บอกว่า อดทนหน่อยนะคุณ อย่างที่พ่อผมบอกนะ มันจะมีเวลาที่มันไม่ดี จะมีช่วงเวลาที่แย่ๆนะฮะ แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่มันดีๆ เออ แต่ว่า อะไรก็ตาม ที่มันเป็นของโลก ก็จะถูกดูแลในโลก ก็จะถูกจัดการโดยโลก เหมือนคำคมอะไรสักอย่างหนึ่ง คืออะไรก็ไม่รู้ ใครรู้บอกหน่อยนะครับ เออ ไอเด็กนี้ เอ้ย ไม่ใช่ไอแก่นี่ ไอแก่นี่ก็บอกว่า ฮี smart aleck kid นะครับ เหมือน smart ass นะฮะ ก็ไอ้กวนโอ้ย ไอเด็กกวนโอ้ย มันพูดอะไรก็ไม่รู้นะ อ่า คราวนี้พระจันทร์ส่องสว่าง เหมือนกับแสดงความร้อนแรงนะครับ คุณลุงก็ขนกระจกนะครับ ขาเดียวเดินกระต่ายขาเดียวไปขาย ซ่อมกระจกไหมครับ ซ่อมกระจกกันครับ กระจกครับกระจก มาซ่อมกระจกไหมครับ มีใครอยากซ่อมกระจกไหมครับ เปลี่ยนมาขายลอดช่องสิลุงอากาศมันร้อน โอ้ย แหกแหกเหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ย ฉันน่า น่า วันนี้น่าจะได้งานหน่อยนะ จะได้ จะได้จ่ายหนี้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีโถ อะไรขนาดนั้นร้านซ่อนกระจกแล้วมาเดินไปในบ้าน ใครก็จะซ่อมกระจกครับ กระจกขายครับ เออ มาซ่อมกระจกครับ เออ โอ้ย ไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีลูกค้าสักคนเหนื่อยจัง กลับบ้านดีกว่า แหกแหกกระจกไหมครับ เอาเกณฑ์เหงื่อแตกเหงื่อแตกหนึ่งหยดครับ แต่คุณลุงเหงื่อแตกหลายหยดมากเลยนะครับ หกหยดเชียวเนี่ย คือแบบว่าท่าทางจะเหนื่อยมาก และในวันที่อากาศร้อนครับ โอ้โห คนมากันเยอะเลยครับ คราวนี้ นี่ป้ายว่าไง ป้ายบอกว่าร้านกระจกโฮลิกาวะนะฮะ โอ้โห คล้ายๆพัดลมโอกาวะนะ คุณโฮลิกาวะ เออ สี่บานจ้า ฉันอยากได้สิบสองบานฉันอยากได้สิบสามฉันอยากได้สิบแปดฉันอยากได้สิบเอ็ดของฉันเอาแปดบานฉันเอาเจ็ดบานโอ้ลูกค้าเพียบเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับ แม่ลูกค้ามาจากไหนเนี่ยขอบคุณพระเจ้าโอ้นี่สงสัยเขานับถือคริสเตียนนะครับเอ๊ะปกติ ญี่ปุ่นช่วงนั้นนับถือชินโตนะ ทำไมเปลี่ยนมานับถือคริสต์ก็ไม่รู้ครับถึงมาขอบคุณพระเจ้า ไม่มีใครค้านเลย
ปล่อยให้พ่อ ปล่อยให้พ่อค่อยๆนี่ไป
Thank goodness thank goodness ไม่คิดจะมีใครค้านบ้างแหละทั้งลูกทั้งเมีย
ปล่อยให้พ่อสไลด์ไป
โอ้ยลูกค้าเขาบอกว่าหน้าต่างเราแตกนะ โอ้ยแย่มากเลยช่วยช่วยช่วยรีบหน่อยนะครับครับครับคือญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดหน้าต่างแตกเนี่ย มันแย่มากๆครับ terrible ครับเพราะว่า เพราะว่ามันหนาวไง พอหน้าต่างแตกก็หนาวอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ก็หนาวแย่เป็นหวัดอะไรเงี้ยไม่เหมือนคนไทยนะคนไทย ทำทำบ้านสร้างบ้านทีต้องหน้าต่างเยอะๆครับ
ไม่เลิกนะ
โอ้ amazing นะครับอ่าคุณลุงบอกว่า amazing แปลว่าสวนสนุกนะครับ amazing เงียบอีกแล้ว <laughs> เอออย่างน้อยได้ยินฮะจากลูกจากเมียบ้างนะครับ amazing ว้าวสามร้อยยี่สิบบานโอ้ยงานเยอะแยะเออฉันต้องรีบแล้วล่ะนะครับเออคุณลุงบอกต้องรีบแล้วครับ แม่ดีใจจังเลยนะครับขอบคุณสวรรค์แหมเหมือนกับเหมือนกับอ่ะดูดูบูเช็คเทียนไงก็ไม่รู้ สวรรค์ขอบคุณสวรรค์ ที่ช่วยให้ฉันได้งานซ่อมกระจกโอ้ยตอนนี้ฉันก็จ่ายจ่ายหนี้จ่ายสินได้แล้วฮะ tiptoe tiptoe ครับ tiptoe แปลว่าอะไรครับย่อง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 เกณฑ์ย่องไปไหนครับเกณฑ์มองซ้ายมองขวาไม่มีคนครับเกณฑ์ก็หยิบก้อนหินขึ้นมาเปรี้ยงเปรี้ยงนี่ไงไอตัว ไอไอตัวพระเจ้า <laughs> ไอตัวเพิ่มยอดยอดขายนะครับ smash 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 โอ้ย ไอเด็กเลวรอด้วยรอก็โง่นะสิอ้าววิ่งไปนะครับเกณฑ์วิ่งไปเจอตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
เกมทำไร
อืมเด็ก เด็กไม่ดี เด็กไม่ดีเนาะ ต้อง เอาไปประหารชีวิตนะลูกมัดนะ ไอเด็กคนนั้น ไอชั่ว จับมันไว้เร็วจับมันไว้เร็วโอ้โอ แล้วเกณฑ์จะทำยังไงครับโดนจับไหมครับ อ่าหน้ามันซ้ำอ่ะหน้านี้มันซ้ำหน้านี้มันซ้ำโอ้โอ ฮะ ไอเด็กเลวหนีไม่รอดแล้วสิแอกเอาละครับผมเอาโดนต่อยแล้วครับ แก ไอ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 แกมัน ไอเด็กเลวที่ ไปทำไปไปไปทำกระจกแตกแถวแถวทั่วทั่วไปหมดเลยใช่ไหม โอ้ยเก่นว่าไงเก็บขอโทษครับผมจะจับแมลงปอนะครับ เออผมปาหินใส่แมงปอนะครับผม เออ เล่นอะไรให้มันรู้จัก ระมัดระวังมั่งสิวะโอ้ยโดนถีบโดนเตะโดนต่อยครบสูตรเลยนะครับโอ้ยอ้าวโอ้ย โอ้ช่วงนั้นมันข้าวยากหมากแพงอะนะ เห็นเด็กอะครับจะจับเข้าคุกก็ไม่ได้ก็เลยต้องต่อยให้มันเข็ดหลาบกระทืบมันครับให้จมดิน ดีนะเนี่ยแค่ลุงคนเดียวถ้ามีหลายคนสงสัยไอ้เกณฑ์กระอักเลือดแล้วครับผม โธ่คุณลุงบอกว่าไง บ้านแกอยู่ไหน เดี๋ยวฉันจะบอกให้หมด เออฉันจะต้องบอก บอกให้พ่อแกรู้ดิ ทำงานอะไรว่าปล่อย ไม่อบรมสั่งสอนดูแล เด็กน้อยกำลังโต ขาดที่พึ่งทางใจ เออ เอามานี่มานี่มานี่อ้าวคราวนี้ลากเกณฑ์ไปเลยครับ โอ้ยคุณลุงคุณลุงขาขาดเห็นหมดทุกอย่างครับอ๋อ เขาช่วยฉันนี่นา เด็กน้อย โธ่ไอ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 หนุ่มน้อยเอ้ยเอาเกเกณฑ์ยังยิ้มกว้างอยู่นะครับไม่เป็นไรนะลุงอะไรประมาณนี้นะ คุณลุงน้ำตาไหลเลยครับรีบรีบเลยไอไอไอหนูสกปรกอ่า เออถ้าเกิดฝรั่งเขาใช้คำว่าหนูสกปรกหมูสกปรก แล้วคนไทยใช้คำว่าอะไร แต่จะด่าจริงต้องด่าไอ้สันดานเนี่ย นี่ครับสนาวสนาวสนาวดุด่าว่ากวานไอ้สันขวานนั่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 นพ่อแม่ก็นิ่งละครับ โอ้ยชินจิสนุกครับยิ้มหน้าบานเชียวไอโกะคงคงตกใจครับในในในเขาไอครอบครัวนี้มีชินจิเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอยู่คนเดียว ที่ เออ โอ้ยที่ที่เกนที่ที่เกนเขาทำ มันมัน มันมันมันไม่น่าให้อภัยได้จริงๆละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะสั่งสอนลูกชายให้กลับตัวนะคะได้โปรดยกโทษให้อีฉันเถอะค่ะ อ่าคุณลุงสามคนเดินกลับบ้านไปแล้วครับ ถ้าเล่นแบบแผงๆอย่างนี้อีกแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกตำรวจมาจับเลยเข้าใจไหม เออ เอาแล้วครับคุณพ่อหันกลับมาแล้วครับ ไอ้เกณฑ์ตกใจครับอ้า ไอ้ลูกเลว มานี่มานี่โอ้ยเกณฑ์วิ่งหนีพ่อครับพ่อก็วิ่งไล่ครับ ผมขอโทษผมขอโทษ นี่แน่ you imbecile imbecile แปลว่าอะไรวะ imbecile ไอ้ ไอ้ลูกจั่วนะครับ วอม เรียบร้อยครับผม คราวนี้ไม่ยกโทษให้แน่ป้อแม่จ๋าช่วยด้วยไอ้โกช่วยด้วยชินจิจะไม่มีชินจิหัวเราะอยู่คนเดียวครับผมเรียบร้อยครับเกณฑ์โดนจับแขวนถ่วงน้ำ
ได้จบแล้วเก
<laughs> ทำไมเกณฑ์โดนจับแขวนอย่างเงี้ยลูก เป็นเด็กไม่ดีอะเปล่า เออ เห็นไหมล่ะ พี่ก็ไม่ได้ฉลาดอะไรนักหรอกเงียบไปละ แกไม่เข้าใจหรอกไอ้ชินจิเอ้เฮ ดูสิเหมือนกับพวกนอกรีดเลยละเกณฑ์ <laughs> ชินจิขำใหญ่ โอ้ยคงเห็นเป็นเรื่องสนุกอะครับ นะแล้วครับเกณฑ์คิดในใจครับว่าโอ้ย คุณลุงคนนั้น คุณลุงที่ยากจนคนนั้น เขาผ่านมาเยอะแล้วในสงคราม มันคุ้มค่าแล้วล่ะ ที่เราจะอยู่ในสภาพแบบนี้แหม เกณฑ์ห่วงคนอื่นจัง ไว้พี่ใหญ่โง่พี่ใหญ่โง่พี่ใหญ่โง่ หุบปากไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจัดการทีหลังจัดการฉันเหรอชินจิทิกเกิลทิกเกิลทิกเกิลครับทิกเกิลิชทิกเกิลิช <laughs> ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะชินจิ อ่าฮะอ่าฮะทิกกี้ทิกเกิลทิกเกิลทิกเกิลหยุดเลยนะชินจิเออ อ่าว่าไงพี่เกณฑ์พี่เกณฑ์บอกว่าเจ๋งเสมอไม่ใช่หรอ เอาเจ๋งนักเหรอเจ๋งนักเหรอ เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหยุดนะ เกณฑ์หัวเราะใหญ่เลยครับสงสัยชินเล่นกับชินจิสนุกมาก อืมแล้วแล้วความจริงก็ปรากฏอืมเนี่ยไฟยุคโบราณนะเอาผ้ามาคลุม ให้แสงมันส่องลงมาจะได้ทำงานนะ ให้แสงลงมาเป็นโคมเฉพาะเฉพาะจุดนะนะ คุณลุงขาเดียวก็เอาเรือมาให้ครับ คิดว่าบอกไหมน่าจะบอกหมดแล้วครับ เออ ฮะโอ้นั่นไงบอกจริงๆด้วยคุณแม่บอกว่าฮะ ที่จริงแล้วเกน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 ทำกระจกแตกก็เพราะว่าคุณเหรอเนี่ย วันนี้ เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยครับ
อีเกน
ผมอยากที่จะ ให้เรือรบอันนี้กับเกนนะครับ มันเป็นอย่างเดียวที่ทำให้ผมตอบแทนเขาได้ ไอเด็กโง่นั่น มันไม่แม้แต่จะบอกฉันสักนิดเลยเหรอเออ อืมคุณพ่อคุณพ่อก็คงรู้สึก เออว่าลูกทำไปเพราะมีเหตุผลนั่นนะฮะ เดี๋ยวขอ ขอพักสักแป๊บหนึ่งนะครับน้ำตาสิจะไหล
เปล่าขนมแดง
<laughs> เออคุณลุงขาเดียวก็บอกว่า คุณมีลูกชายที่ดีมากเลยนะครับ เออคุณพ่อก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณโอริกาวะ โฮริกาวะนะครับไม่ใช่คุณโอกาวะ ขอบคุณครับ พ่อก็เดินมาดูเกนเนี่ยดูแขวนอยู่ พ่อครับ เอาเกนลงได้อะอย่างผมหิวอะครับพ่อ สองคนยังไม่รู้นะครับว่าพ่อรู้แล้วแล้วพ่อทำไงครับ อืม เฮ้ยโอ้ยชินจิตาโตเลยครับนั่นมันเรือรบนี่นะ คุณพ่อบอกว่าเกณฑ์คุณโอกาวะ เอาพัดลมมาให้นะ คุณโฮลิกาวะน่ะ ที่มาจากร้านซ่อมกระจกเขาเอาของขวัญมาให้นะเกณฑ์ อืม โอ้ย eat your heart out แหมมีน้ำใจมากเลยนะครับมา เออชินจิว่าไงครับ I blew it if I ตายแล้วชินจิบอกว่าฉันพลาดไปแล้วถ้าเกิดฉันไม่ไปแกล้งเกนเมื่อกี้เกน เกนน่าจะให้ฉันยืมเรือรบเล่นนะเนี่ยโถ ชินจิเอ้ย เด็กน้อยนะไม่น่าไปแย่เกนเลย เกน ไปขอบคุณคุณโอกาวาซะ สำหรับพัดลมเลย
เรือรบเว้ย
เรือรบนะครับ ที่เขาให้
ปลาว่า
เอ่อ his เนี่ย ที่เขา ที่เขาให้ไอเรือรบ
ป้าจ๋าอยู่กับหนูลูก
เรือรบ ที่มีค่า ของลูกเขาให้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 ลูกเนี่ย เออครับผมเกณฑ์บอกฮะอันนี้แล้วคุณพ่อก็บอกว่า เออคราวนี้ บอกความจริงมาได้แล้วเกณฑ์โอ้ยเกณฑ์เขินครับเออรู้เรื่องทั้งหมดแล้วหรอครับคุณพ่อเขินจัง พอคิดอยู่ในใจครับอืม
เกณฑ์
โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อีกขั้นหนึ่งแล้วน่าจะเกณฑ์ เออ อ้าวชินจิวิ่งหาเกณฑ์ครับเกณฑ์เกณฑ์รอด้วย อืม คุณลุงบอกว่าอ้าวว่าไงไอเด็กน้อย ดูรักษาเรือให้ดีๆด้วยนะ ครับผม ผมจะรักษาให้ดีเลยครับขอบคุณครับเอาละ คุณครับถ้าเกิดอยากให้ผมช่วย ให้ให้ช่วยทำกระจกแตกอีกบอกได้เลยนะครับเอา คุณลุงน้ำตาไหล เอ่อไปแล้วนะ
อีเกน
อดทนไว้ครับคุณ หมดละมั้งข่าวนี้ครับ เออก็ได้ได้เวลาแล้วครับเนี่ยมิถุนายนวันที่ห้า วันอาทิตย์ ใช่หรือเปล่าวันอาทิตย์หรือเปล่าอ้อย ออกัสสิงหาคมวันที่ห้าวันอาทิตย์วันนี้เปล่าวันวันวันในนั้นน่ะ วันระเบิดลงอ่ะวันทิ้งนิวเคลียร์ อ่ะพอก่อนแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ